The OKR Weekly: Improving Your Life and Organization.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับแล้วก็ทุกวันพุธนะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ OKR Weekly นะครับ สัปดาห์นี้เนี่ยผมไปเอาโน้ตอันหนึ่งที่ผมจดไว้จากการไปฟังคุณรุต อานนทวงศ์มฤคพิทักษ์นะครับคุณรุตก็เป็นผู้บริหารบริษัทวงในนะซึ่งเป็นคนหนึ่งนะครับที่หรือเป็นบริษัทหนึ่งที่ใช้ OKR มาอย่างเข้มข้น แล้วก็ผมก็มีโอกาสได้เจอ แล้วก็ได้พูดคุยกับคุณรุตเนี่ยในหลากหลายเวทีนะครับเป็นเพื่อนใน Facebook ด้วยอะไรด้วยนะครับมันนานมาแล้วนะ คือไม่ใช่วัน 2 วันนี้น่าจะประมาณปลายปีที่แล้วนะครับ ก็ได้มีโอกาสได้เชิญคุณรุตมาบรรยายนะครับ จริงๆ เคยเจอคุณรุตแล้วก็เชิญคุณรุตมาบรรยายอยู่หลายรอบนะครับ คราวนี้ผมคิดว่ามันมี point อันหนึ่งที่คุณรุตฝากทิ้งท้ายไว้ แล้วผมคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ใช้ OKR นะครับ ก็คือเรื่องของความแตกต่างของ OKR คุณรุตเรียกว่า uniqueness ของ OKR กับเรื่องของ Key Takeaway 3 ข้อนะ ผมเห็นว่าจะเป็นประโยชน์ก็เลยขออนุญาตนำเอา part นี้ที่คุณรุตเอามาเล่าให้ฟังเนี่ยเอามา เผยแพร่ต่อนะครับ แล้วก็ส่วนตัวก็จะใส่ความรู้สึกหรือว่าความคิดเห็นส่วนตัวลงไปด้วยว่า ผมมีความเห็นอย่างไรในแต่ละข้อ หรือว่ามีตัวอย่างแบบไหนบ้างที่น่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ฟังนะครับ เริ่มต้นเลยครับว่าไอ้ความแตกต่างของ OKR ข้อแรกเนี่ยที่มันอาจจะต่างจากระบบอื่นๆก็คือคุณรุตใช้คำว่า transparency นะ transparency ถ้าแปลเป็นภาษาไทยตรงตัวก็คือว่ามันโปร่งใส จริงๆระบบ OKR เนี่ยมันเป็นระบบที่มันไม่มีว่าอันนี้ OKR ของฉันเธอห้ามรู้นะไม่มีนะครับ ถ้าเทียบกับระบบเดิมๆ บางที่ก็อาจจะโปร่งใส บางที่ก็อาจจะไม่แน่มาผมยกตัวอย่าง KPI ที่พูดมาทั้งหมดไม่ได้บอก KPI ไม่ดี OKR ดีกว่านะอย่าไปเปรียบเทียบแบบนั้น แต่ว่ากำลัง จะยกตัวอย่างให้ฟังว่า หลายแห่งเนี่ยของใครของมันนะคือตัววัดในนี้ของแผนกฉันเธอก็ไม่ต้องมารู้หรอกว่าฉันทำได้เท่าไหร่นะ แต่สำหรับ OKR เนี่ยคือ by design เลยนะ by design แปลว่าโดยการออกแบบตั้งแต่แรกแล้วอะว่ามันจะต้องโปร่งใสเหตุผลอย่างหนึ่งก็คือว่ามันต้องมีการเชื่อมโยงกันตั้งแต่ตอนต้นเลย ถ้าเราไม่รู้ OKR ของหัวหน้าเรา โอกาสที่เราจะทำ OKR ที่ไป support OKR ของหัวหน้าเรามันก็มีน้อยมาก เพราะว่าเราไม่รู้ไงว่าอะไรคือ priority ถูกไหม เพราะนั้นเราต้องทราบ หัวหน้าก็ต้องทราบ OKR ลูกน้องนะ ถ้าเกิดไม่ทราบทำไง ไม่ทราบก็ไม่รู้ว่าลูกน้องไปทำอะไรมาก็ไม่รู้ที่มันอาจจะไม่ได้ไปโฟกัสสิ่งที่องค์กรต้องการก็ได้ อันนี้ผมว่าชัด อันนี้หลายคนบอก KPI ก็มีเหมือนกันก็จริง แต่ว่าอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของเขาเรียก horizontal alignment ก็คือการเชื่อมโยงระหว่างหน่วยงาน คือผมอยู่ฝ่ายผลิตผมมี OKR แบบไหนเนี่ยฝ่ายตลาดต้องรู้ด้วยทำไมต้องรู้อ่ะไม่เห็นเกี่ยวกับเราเลย ฝ่ายผลิตก็เรื่องของเขาดิ ไม่ครับ เพราะว่าหลาย ๆ ครั้งเนี่ย OKR ของแต่ละฝ่ายเนี่ยมันต้องเชื่อมโยง มันต้องสอดคล้อง หรือมันอาจจะต้องขอความช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ฝ่ายตลาดอยากจะทำ new product เนี่ยถามฝ่ายผลิตหรือยังว่าผลิตได้ไหมผลิตทันไหม ฝ่ายผลิตอยากที่จะลดกำลังการผลิต ลด cost ลดต้นทุน ถามฝ่ายตลาดหรือยังว่าเขามี product ใหม่ ๆ มาหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเนี่ย OKR เนี่ยมันเน้นความโปร่งใส แล้วมันไม่ต้องกลัวว่า อุ้ยเดี๋ยวจะรู้สิว่าเราทำได้ไม่ได้ ประเด็นของ OKR เราเคยคุยกันมาตั้งนานแล้วนะว่ามันไม่ได้ไปใช้ในการประเมิน มันไม่ได้ไปใช้ขึ้นเงินเดือนหรือแจกโบนัส ถ้าใครสนใจเรื่องนี้โดยเฉพาะเพิ่งเข้ามาฟังเนี่ยย้อนหลังกลับไปฟังได้ครับ ผมพูดเรื่องนี้มาหมดแล้วนะนั้น uniqueness หรือว่าความแตกต่างอันแรกก็คือเรื่อง transparency หรือความโปร่งใส ความแตกต่างอันที่ 2 คือเรื่องของโฟกัสครับ OKR เนี่ยไม่ได้เป็นตัววัดทุกเรื่องที่เราทำนะ ผมพูดอยู่หลากหลายเวที แล้วก็ในรายการนี้เนี่ยก็พูดอยู่หลากหลายครั้งว่าเราไม่ใช่ใช้ OKR มาวัดทุกอย่างที่เราทำเราต้องโฟกัสในเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่เราคิดว่าเป็น priority มันก็อาจจะแตกต่างจากระบบเดิม ไม่ว่าจะเป็น KPI Balance Scorecard หรือระบบไหนก็ตามที่เขาจะวัดครอบคลุม อย่างที่ผมเรียนผมเน้นอีกครั้งหนึ่งผมไม่ได้บอก OKR ดีกว่า KPI ล้าสมัยแล้วไม่ได้พูดแบบนั้นนะ KPI เขามีหน้าที่ในการ control ในการควบคุม ทุกอย่างที่เราทำก็วัดกันไปครับ แต่ OKR เนี่ยมันคือเลือกบางเรื่องเลือกบางอย่างมาวัด คราวนี้สิ่งที่มันทำแตกต่างคือพอมันโฟกัสเนี่ยโอกาสที่เรื่องนั้นเนี่ยจะประสบความสำเร็จมันก็จะมีสูงขึ้นโดยธรรมชาติ อันนี้คือลักษณะหรือความแตกต่างที่เกิดขึ้นจากการใช้ OKR นะครับ ซึ่งข้อนี้ข้อเดียวเนี่ยผมบอกได้เลยว่าหลายคนยัง struggle อยู่เลย struggle ก็คือ เฮ้ยอาจารย์วัด OKR มันผมมีกลยุทธ์ 5 ด้าน ผมก็ต้องวัด 5 ข้อไม่ได้แปลว่าแบบนั้นนะ คือมันไม่ใช่เครื่องมือในการวัดให้มันครบด้านครับ คนละแบบกันนะครับ ขอย้ำอีกทีหนึ่งอย่างน้อยๆก็ในเวอร์ชันที่ผมเชื่อว่ามัน work นะครับ อันที่ 3 คือ meaning meaning ถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็แปลว่ามันมีความหมายนะครับ อย่างที่บอกนะ OKR เนี่ยสำหรับผมเนี่ยผมตีความมาแบบนี้นะว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ถูกสั่งให้ทำนะ มันจะต้องเป็นอะไรที่เราอยากทำด้วย ผมไปพูดอยู่หลายเวทีเหมือนกัน ผมก็บอกว่ามันคือวงกลม 2 วงที่มัน intersect กัน intersect คือทับซ้อนกันก็คือสิ่งที่เราอยากทำกับสิ่งที่องค์กรอยากได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำ OKR เนี่ยคนเขียนซึ่งก็ควรเป็นเราเนี่ยแหละครับ ไม่ใช่ใครมาเขียนให้เราเนี่ยนะครับ เราควรจะเลือกสิ่งที่มันมีความหมายกับเรา แต่ต้องตอบโจทย์องค์กรนะ แปลว่าเราเลือกงานที่เราจะทำแหละ เราจะต้องการโฟกัสเรื่องนี้ เรามี passion เรื่องนี้มาก เรารู้สึกว่ามันมีความหมายกับตัวเรามาก ในขณะเดียวกันมันก็ตอบโจทย์องค์กรด้วย ผมว่าเนี่ยคือ OKR ที่ดี แล้วก็อาจจะมีความแตกต่างจากระบบเดิมๆที่เราเคยใช้อยู่ก็ได้นะครับ อันที่ 4 คือ challenge challenge มันคือมันต้องท้าทาย การเขียน OKR เนี่ยมันไม่ใช่การเขียนแบบยังไงก็ได้อยู่แล้ว ถ้าท่านเขียนแบบนั้นเนี่ยไม่รู้จะเขียนไปทำไมเนอะ เงินเดือนโบนัสก็ไม่ได้ถูกประเมินจาก OKR แล้วไปเขียนอะไรที่ท่านทำได้อยู่แล้ว มันก็ยิ่งไม่มีประโยชน์กับตัวท่าน และสุดท้ายนะคนที่เขียนง่ายๆเนี่ยนะก็จะทำ2วันเสร็จ OKR มันก็ไม่มีเอฟเฟกต์ใดๆกับการทำงานเราเลย เขียนแบบนั้นเนี่ยเป็นการทำร้ายตัวเอง หรือไม่ถึงกับทำร้ายก็ได้ฮะ มันไม่ได้เป็นการช่วยเหลือตัวเราให้ดีขึ้น พยายามไหนๆเขาบอกแล้วว่าคุณเซตได้ตามสบายไม่ถึงไม่เป็นไรเนี่ย คุณลองเซตอะไรที่มันช่วยเหลือตัวคุณเองดิ เซตอะไรที่มันท้าทายตัวเองดิ เซตอะไรที่เราอยากทำแล้วมันไม่ง่ายนัก ทำแบบนั้นเนี่ยฝีมือเราจะเก่งขึ้นครับ เราจะพัฒนาตัวเองมากขึ้น เดี๋ยวท่านลองดูก็ได้นะครับ ผมทำ My OKR Personal OKR ของผม ซึ่งพูดทุกสัปดาห์เนี่ย เดี๋ยวท่านลองดูครับ ผมเซตแต่ละข้อเนี่ยผมไม่ได้เซตอะไรที่ผมทำได้ง่ายๆ สบายๆอยู่แล้ว มันจะมี drive มันจะมีแรงผลักนะครับ ก็ผมฝากไว้ครับ มันไม่มีใครบังคับท่านได้หรอกครับ ท่านอยากจะเซตง่ายๆก็เซตไป แต่ว่ามันไม่ดีกับตัวท่านนะครับ มันไม่ได้ช่วยอะไรทำให้ดีขึ้นดีกว่า มันอาจจะไม่ได้ถึงกับทำร้ายหรอก แต่ว่า เซตแบบวันเดียวจบทำเสร็จแล้วจบแล้ว มันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรถูกไหม ถ้า set challenge เซตแล้วเราอยากทำเซตแล้วเราได้พัฒนาตัวเองทำไม่ได้มันยังดีกว่าเซตง่ายๆ แล้วมันทำถึงเลยนะครับ ข้อ5เนาะต่อเนื่องคือมันสร้างความกล้าหรือ courage นะครับ courage คือความกล้า ผมว่า OKR เนี่ยเป็นหนึ่งในเครื่องมือนะครับที่พยายามพาเราออกนอก comfort zone แต่ก่อนถามว่าทำไมเราถึงไม่ค่อยกล้าออกนอก comfort zone ก็เป็นเพราะว่าถ้ามันออกไปแล้วมันพลาดเนี่ยมันถูกทำโทษ ทำ KPI ไม่ได้ก็ไม่ได้ขึ้นเงินเดือน ไม่ได้โบนัส มันเหมือนกึ่งๆโดนทำโทษนั่นแหละ เพราะฉะนั้นเนี่ย to be safe เราก็ อยากจะเลือกอะไรที่มันง่ายๆ อยากจะเลือกอะไรที่มันแบบถึงอยู่แล้วนะ OKR เนี่ยมันไม่ได้ไปถูกลิงก์กับสิ่งนั้นเนี่ยเขาก็เลยเหมือนกับเปิดพื้นที่ให้เราว่ากล้าๆหน่อย ทำอะไรก็แบบให้มันเจ๋งๆหน่อยนะครับ ผมว่ามันอาจจะไม่ได้เปลี่ยนคนทุกคนภายในวัน 2 วันนะ แต่ว่าผมเชื่อว่าถ้าเกิดเราเข้าใจ OKR ได้ดีเนี่ย ตัวเราเองนั่นแหละครับ ที่จะเป็นคนเปลี่ยน ไม่มีใครมาเปลี่ยนเราได้หรอกครับ คนที่ใช้ OKR แล้วเข้าใจมันอย่างดีเนี่ยแหละครับ จะเป็นคนเปลี่ยน แต่ในฐานะผู้บริหารในฐานะของเจ้าของกิจการเนี่ยผมคิดว่า จะบอกให้เขาเปลี่ยนโดยที่ไม่ให้เครื่องมือเขา โดยไม่มีกรอบอะไรให้เขาทำเนี่ยมันก็ยาก ผมว่าการที่องค์กรได้หยิบยื่นโอกาส ให้พนักงานได้เริ่ม ศึกษาแล้วก็ทำ OKR เนี่ยอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้พนักงานกล้า ขึ้นมาทำอะไรที่ท้าทาย ขึ้นมาทำอะไรที่ไม่เคยทำมากขึ้นนะ มันอาจจะไม่ได้ทุกคน แต่ว่าแค่บางคนผมว่ามันก็คุ้มแหละ เพราะนั้นเนี่ย uniqueness สรุป 4-5 ข้อนะครับ อันนี้ก็เป็นความเห็นหรือว่าความคิดจากคุณรุตจากวงในนะครับ 1. โปร่งใส transparency 2. Focus เจาะจงนะครับ 3. Meaning มีความหมาย 4. Challenge ท้าทาย แล้วก็ 5. มีความกล้าหรือ courage นะครับ คราวนี้อีกมุมหนึ่งนะครับ ผมโน้ตไว้คือคุณรุตฝากบอกว่า คือคุณรุตมาบรรยายเรื่อง OKR นะ สุดท้ายท้ายสุดท้ายทั้งปวงเนี่ย คุณรุตก็บอกว่ามี 3 เรื่องที่อยากจะฝากไว้ จะเรียกว่าเป็น three key takeaways นะครับ ก็คือ 3 เรื่องที่อยากฝากไว้ คือข้อแรกเนี่ยภาษาอังกฤษคือบอกว่า OKR will teach you to fail well แปลเป็นไทยว่า OKR จะสอนให้เราเนี่ยล้มเหลวแบบประสบความสำเร็จ ล้มเหลวแบบดีอ่ะ คืออย่างที่ผมเรียนครับ OKR เนี่ยถ้าเกิดตั้งแล้วมันได้ง่ายๆทุกข้อเนี่ยแปลว่าเราตั้งไม่ดีครับ เราตั้งแบบไม่ได้challenge เลย เราตั้งในสิ่งที่เราทำได้อยู่แล้ว ซึ่งมันไม่มีประโยชน์กับตัวเราสักเท่าไหร่ คราวนี้เวลาเราตั้งยากๆเนี่ยโอกาสล้มมันสูงครับ โอกาสไม่ถึงมันสูงครับ แต่มันสอนให้เรารู้ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องปกติธรรมดาของคนประสบความสำเร็จเลยล่ะ ถ้าคุณสำเร็จทุกเรื่องที่คุณทำแสดงว่าเป้ามันไม่ใหญ่เพียงพอสำหรับตัวคุณในเวลานั้นแล้วล่ะ คุณลองทำอะไรที่ มันยากขึ้นมัน challenge มากขึ้น เดี๋ยวลองดูตอนที่ผมรีวิว personal OKR ของผมก็ได้ครับ มันมีหลายอย่างที่มันเป็นอุปสรรค หลายอย่างที่ผมยังทำได้ไม่ดี แต่ว่ามันทำให้เราเข้าใจแล้วก็เปลี่ยนหลาย ๆ เรื่องให้มันดีขึ้นนะครับ ข้อที่2นะครับที่เป็น key takeaway คือ OKR can create engagement ข้อนี้แปลเป็นไทยบอกว่า OKR เนี่ยมันจะสามารถสร้าง engagement ได้ engagement ก็คือความผูกพันในงาน หรือแปลแบบภาษาง่ายๆที่สุดคือ OKR ทำแล้วคนอาจจะอยากทำงานมากขึ้นนะครับ ถามว่าทำไม เพราะว่า OKR เนี่ยมันมีมิติอยู่ 3 ข้อที่อันนี้ผมพยายามจะ relate นะ คุณรุตไม่ได้พูดเรื่องนี้นะครับ แต่ผมพยายามจะ relate ไปยังทฤษฎีแล้วเดี๋ยวไว้ว่างๆ ผมจะเอาผลงานวิจัยมาเล่าให้ฟังนะครับ เป็นผลงานวิจัยที่ผมทำขึ้นมาเองเนี่ยกำลังจะส่งไปตีพิมพ์ใน International Journal อยู่เนี่ยนะครับ คือ มันมีหลักทฤษฎีที่เรียกว่า self determination theory จริงๆ เคยพูดไปแล้วมั้งครับในตอนหนึ่งของ OKR นี่แหละ คือมันมีเรื่อง self determination theory ก็คือทฤษฎีที่บอกว่าคนเราเนี่ยนะ เราสามารถที่จะลุกขึ้นมาแบบตั้งใจทำอะไรได้โดยที่ไม่ได้ต้องอาศัยแรงกดดันจากภายนอก หรือว่าสิ่งล่อใจจากภายนอก มันเกิดจากใจเราเนี่ย เขาพูดถึงสามปัจจัยที่สำคัญที่ทำให้เกิดแรงจูงใจภายในแบบนี้ก็คือ 1 คือความมีอิสระ 2 คือความสามารถแล้วก็ 3 คือเรื่องของความเชื่อมโยงนะ กลับมาที่ OKR นิดหนึ่งนะ OKR เนี่ยเราเปิดอิสระให้คนคิด เพราะฉะนั้นเนี่ยแรงจูงใจภายในน่าจะมาจากอิสระแล้วเราไม่ได้บังคับให้เขาทำนะอันที่2เนี่ย OKR เนี่ยเวลาเปิดอิสระให้คนคิดเนี่ยเขาสามารถเลือกได้แล้วคนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเลือกสิ่งที่เขาทำได้ดี สิ่งที่เขาเก่ง สิ่งที่เป็นจุดแข็งของเขา เพราะฉะนั้นเขาจะมีเรื่องความสามารถเข้ามาด้วย อันที่ 3 OKR เนี่ยทำแล้วเราต้องรู้นะเพราะว่ามันจะต้องลิงก์กับ OKR ขององค์กร เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเกิด relatedness ก็คือความเชื่อมโยงได้ว่าเฮ้ยสิ่งที่เราทำเนี่ยมันมีความหมายกับองค์กรยังไง ความหมายกับลูกค้ายังไง ความหมายกับสังคมยังไง กับประเทศยังไง ถ้าเป็นไปใหญ่ขนาดนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับผมเนี่ยพอคนได้ 3 ข้อนี้ไปเนี่ยคนจะมีความสุขมากขึ้นในการทำงาน engagement หรือว่าความเชื่อมโยงความผูกพันในงานเนี่ยก็จะมีเพิ่มมากขึ้น ผมทำวิจัยอันหนึ่งนะสำหรับคนที่ใช้ OKR มาผมพบจริงๆนะครับ อันนี้คือการพบแบบเชิงประจักษ์เลย เชิงประจักษ์ก็คือใช้ข้อมูลเชิงปริมาณในการรันค่าสถิติเนี่ยพบว่าแรงจูงใจที่เกิดขึ้นจาก OKR เนี่ยมันสามารถสร้าง engagement ได้จริงๆนะหรืออย่างน้อยๆก็คือมีความสัมพันธ์กับแรงจูงใจภายในได้จริงๆ ข้อสุดท้ายครับ ที่คุณรุตฝากไว้เนี่ยคือ OKR is not a magic pill แปลตรงตัวก่อนบอกว่า OKR เนี่ยไม่ใช่ยาวิเศษ จริงๆ อย่างที่ผมเชื่ออย่างที่คุณรุตเขียนจริงๆนะครับ เพราะว่าหลายคนอาจจะชอบ OKR แล้วก็คิดว่า OKR มันจะแก้ไขได้ทุกเรื่อง ไม่ใช่นะครับ มันแค่เครื่องมือเครื่องมือหนึ่งที่ถ้าท่านรู้จัก แล้วผมหวังว่าถ้าเกิดท่านฟังผมมา 60 กว่าตอนเนี่ยท่านน่าจะรู้จัก OKR เป็นอย่างดีแล้วล่ะ มันไม่ได้แก้ปัญหาได้ทุกเรื่องนะ กลยุทธ์ผิดพลาด OKR ก็ไปแก้ไม่ได้นะ หรือบางคนก็ชอบใช้ OKR เป็น KPI วัดมันทุกเรื่อง พยายามจะ OKR ขับเคลื่อนกลยุทธ์ทุกอย่าง มันไม่ได้เป็นเครื่องมือแบบนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านศึกษาดูดีๆครับ มันทำหน้าที่ได้บางอย่าง มีหลายคนติดต่อผมมา อยากให้ผมไปบรรยาย OKR แต่ทุกคนที่ติดต่อผมมาเนี่ย ผมจะต้องสอบถามก่อนว่าท่านต้องการอะไร เพราะว่าหลายๆท่าน อยากจะใช้ OKR ในมุมที่ผมไม่เห็นด้วย หรือว่าในมุมที่ผมคิดว่ามันไม่ work ซึ่งเรียนตรงๆนะครับ ผมจะบอกท่านแบบตรงๆเลยว่ามันไม่ได้ช่วยสิ่งที่ท่านต้องการเนี่ย ท่านต้องการเครื่องมืออื่นครับ ท่านไม่ได้ต้องการ OKR ผมก็จะปฏิเสธการบรรยายไม่ได้ยิงอะไร คืออยากให้ท่านได้ในสิ่งที่ท่านต้องการ ผมไม่อยากอะไรก็ได้ครับ ใครมาเชิญ OKR ได้หมด แก้ปัญหาได้ทุกเรื่อง ทุกอย่าง OKR solve ได้หมด ผมไม่เห็นด้วยในมุมนั้น เช่น ท่านอยากได้เครื่องมือประเมินพนักงานที่มันเจ๋ง อย่ามาหา OKR ครับ มันไม่ใช่เครื่องมือในการประเมินพนักงาน ผมไม่อยากจะไปบิดว่า เอ้ย ก็ได้นะ ก็ได้นะ แล้วเอาไปใช้กันในการประเมินอย่างนี้ผมว่ามันไม่ work นะครับ ก็สรุป 3 สิ่งทิ้งท้ายนะฮะว่า 1 คือ OKR สอนให้เราล้มเหลวแบบดีอ่ะแบบได้เรียนรู้อ่ะนะฮะอันที่ 2 คือ OKR สามารถสร้างความผูกพันในงานได้ และอันที่ 3 คือ OKR ไม่ใช่ยาวิเศษนะครับ ก็อันนี้เป็นภาค ความรู้นะ ที่เนี่ยจดไว้จดไว้ก็เก็บไว้แล้วก็ยังไม่ได้มีโอกาสมารีวิวนะครับ ยังมีอีกหลายเรื่องนะ OKR นะครับยังมีหนังสืออีกหลายเล่มที่อ่านแล้วคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ฟังเดี๋ยวจะทยอยมาเล่านะครับ แล้วก็อาจจะมีการสัมภาษณ์ ผู้บริหารในองค์กรที่ใช้ OKR อีกหลากหลายองค์กรนำมาฝากนะครับ part ที่ 2 ครับ part นี้คือการอัปเดต Personal OKR นะครับ ตอนนี้เป็นเข้ามาสู่ไตรมาสที่ 2 แล้วนะ ถ้าใครใช้ไอ้ซื้อ OKR Diary ไปเนี่ย แล้วยังไม่ได้จดเลยเนี่ย ผมอยากเชียร์นะ ซื้อไปแล้วอย่าไปเก็บเข้าตู้นะครับ เสียดายนะครับ เอามาจด เอามาทำนะ ผมก็เอามาใช้กับส่วนตัวผมเนี่ยที่มา report ท่านทุกสัปดาห์ แล้วก็บอกทุกสัปดาห์นะว่า report มันทำให้ท่านอยากทำมากขึ้นอ่ะหวังว่าแบบนั้นนะ เพราะว่าจริงๆก็เป็นเรื่องราวของผมแหละ ท่านไม่เห็นต้องรู้เลย แต่ว่าหลายคน feedback กลับมาบอกว่าที่ได้ทำ OKR ส่วนบุคคลก็เป็นเพราะว่าอาจารย์มา report ให้ฟังทุกสัปดาห์นี่แหละ ตัวเองก็เลยลุกขึ้นมาทำตามอาจารย์บ้าง ซึ่งอันนั้นนะผมดีใจนะครับ อ่ะ Objective ที่ 1 เรียนรู้และพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง Key Result 1.1 อ่านหนังสือให้จบสะสม สะสมคือตั้งแต่ไตรมาสที่ 1 จนถึงปลายไตรมาสที่2เนี่ยอยากได้ 60 เล่ม ตอนนี้ไปแล้ว 41 เล่ม ข้อนี้เป็นข้อน่าจะเป็นข้อเดียวเลยมั้งครับที่ ชิวๆอ่ะคำว่าชิวๆคือแบบ สบายๆอ่ะนะครับบางคนบอกอาจารย์แล้วอาจารย์ไม่ขยับเป้าให้มันยากขึ้นเหรอ เพลินเรื่องหนังสือเนี่ยมันมีความพิเศษนิดนึงนะ คือผมไม่ได้รู้สึกว่ายิ่งอ่านมากยิ่งดีนะ ผมคิดว่าสำหรับเรื่องหนังสือเนี่ยมันอยู่ในระดับที่เหมาะสมอะถ้าอ่านเยอะไปกว่านี้เนี่ยมันอาจจะไม่ได้อิน หรือว่ามันอาจจะกลายเป็นรีบๆอ่านไป ซึ่งนั้นไม่ใช่เป้าหมายของผมนะ ผมก็อ่านไปเรื่อยๆนี่แหละ แต่ผมคิดว่าก็ด้วยความที่ตัวเองชอบอ่านหนังสืออยู่แล้วนะครับ เพราะนั้นตัวเลขตรงนี้ก็อาจจะค่อนข้างที่จะสบายๆนิดนึง อันนี้คือจำนวนหนังสือนี่รวมทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษนะครับ มาดู Key Result 1.2 ครับ อ่านหนังสือภาษาอังกฤษให้จบสะสม 26 เล่ม 26 ก็คือตั้งแต่ไตรมาสที่ 1 จนถึง สิ้นไตรมาสที่ 2 เนี่ย ข้อนี้ struggle เลย เพราะว่ายอมรับเลยครับ ตอนหลังๆเนี่ยมีคนส่งหนังสือภาษาไทยให้ผมเยอะเลย แล้วเห็นแล้วอดไม่ได้ อดไม่ได้คือหนังสือมันดีทั้งนั้นน่ะคนส่งให้ก็มีเจตนาดีนะ คิดว่าผมชอบก็จริง แล้วท่านก็รู้สไตล์ผมอยู่แล้วนะ แต่เรียนไว้ตรงนี้นะครับ ผมอาจจะไม่ได้อ่านแล้วมารีวิวผ่านพอดแคสต์ได้ทุกเล่มนะครับ ต้องเรียนไว้ตรงนี้เดี๋ยวบางคนบอกเอ๊ะทำไมของสำนักพิมพ์นั้นส่งมาอาจารย์รีวิว ของสำนักพิมพ์ผมส่งมาไม่ได้รีวิว ผมอาจจะคือผมไม่ได้เลือกว่าผมสำนักพิมพ์นี้ส่งมารีวิว อีกอันนึงไม่ได้รีวิวแล้วผมก็ไม่ได้สปอนเซอร์นะครับถ้าตอนไหนได้เนี่ยผมจะบอกชัดๆว่าได้ แต่ว่าโดยทั่วไปไม่ได้สปอนเซอร์ใดๆผมแค่เลือกหนังสือที่ผมอ่านแล้วคิดว่าผมชอบแล้วก็เป็นประโยชน์ ส่วนหนังสือที่ผมไม่ได้รีวิวไม่ใช่หนังสือที่ไม่ดีนะ มันเพียงแต่ว่ามันหนึ่งคือมันอาจจะไม่ได้ตรงกับ interest หรือความสนใจของผม ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ผมไม่ได้อ่าน แต่กำลังจะมาอธิบายว่านี่คือเหตุผลที่ผมไปอ่านหนังสือภาษาไทยซะเยอะครับ แต่ตอนนี้อ่านภาษาอังกฤษอยู่ 2 เล่ม3เล่ม 3 เล่ม ผมเป็นคนที่อ่านพร้อมๆกันนะครับ แต่เล่มมันหนา เล่มมีบางเล่มหนาปึกเลย แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่ได้ แต่ว่าก็จะพยายามนะ เพราะว่าข้อนี้มันไม่ได้เยอะมากมาย ผมก็ week ละเล่มเนี่ย แต่ตอนนี้ยังทำไม่ได้เลยได้แค่ 7 เล่มเอง Key Result 1.3 ส่ง paper ไป Journal 3 paper นะครับ ในไตรมาสนี้อยากทำ3 paper คือมันมี paper ที่ติดมาจากไตรมาสที่แล้วเนี่ย ผมให้คะแนนตัวเองตอนนี้ประมาณ 90% ของ paper แรก paper 2 กับ 3 ยังไม่ได้เขียน แต่ paper แรกเนี่ย ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดน่าจะไม่เกินกลางเดือนนี้ คงจะได้ส่ง ถ้าส่งเนี่ยผมก็จะ achieve ไป1 paper แล้ว paper ที่2เนี่ยอันนี้นี่วางแผนไว้ล่วงหน้านะฮะ ช่วงหยุดสงกรานต์เนี่ยจะลุย paper ที่ 2 ให้เสร็จ paper 3เนี่ยอาจจะต้องหลังสงกรานต์นะครับ เดี๋ยวลองดูนะ ถ้าฮึดจริงๆ ช่วงสงกรานต์เพราะว่าสงกรานต์ผมไม่มีสอนเนี่ยอาจจะกด2 paper จบเลยก็ได้ แต่คงยากแต่คงยากนะ Objective ที่ 2 ครับ แบ่งปันความรู้เพื่อทำให้สังคมดีขึ้น Key Result 2.1 ตีพิมพ์หนังสือ 2 เล่ม ท่านจำได้ไหมหนังสือเล่มแรกผมอะที่ผมบอกว่าตอนนี้อยู่ที่การทำปก เกือบเกือบเสร็จแล้วอะ มันเกิดอุปสรรคบางอย่าง เอาไว้มีโอกาสจะเล่าให้ฟัง ในเรื่องอุปสรรคอันนี้นะครับ มันเลยทำให้ผมต้องเขียนใหม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อนี้ผมคิดว่ามันเลยแทนที่ก้าวหน้าไปเกือบจะจบไม่งั้นเนี่ยผมบอกว่าสิ้นเมษาน่าจะได้เล่มนี้แล้วเนาะ ไม่ได้ไม่ได้ เพราะว่าต้องเขียนใหม่ กลายเป็นว่าผมว่าเร็วสุดน่าจะปลายพฤษภาเลยแหละนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไร เอาไว้วันหลังจะเล่าให้ฟังว่าอุปสรรคที่เจอคืออะไรไม่งั้นมันจะยาวนะ ก็ตีว่า 50%ของเล่มแรก ส่วนเล่มที่ 2 ก็จริงๆ เขียนจบแล้ว draft นะครับ แต่ยังไม่มีโอกาสเข้าไปอ่านเข้าไปดูเลยนะครับ แต่มีลุ้นนะ ยังไงก็ตามก็ยังมีลุ้นอยู่ว่า 2 เล่มในไตรมาสนี้น่าจะทำได้ Key Result 2.2 มีคนฟังพอดแคสต์25,000 ดาวน์โหลดต่อวัน ตอนนี้ในไตรมาสในสัปดาห์แรกของไตรมาสที่2เนี่ยทำได้ 18,387 ดาวน์โหลดต่อวันนะ ต้องขอบคุณคนฟังนะครับ เพิ่มขึ้นจาก week ที่ผ่านมาในไตรมาสที่แล้วเนี่ยทำได้ 16,163 ก็ถือว่าคนสนใจมากขึ้นนะครับ ก็ดีใจนะครับที่พอดแคสต์มันเป็นประโยชน์นะครับ Objective ข้อที่ 3 ครับ มีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดีนะครับ Key Result 3.1 วิ่งให้ได้สะสมให้ได้ 600 กิโลเมตร 600 กิโลเมตรเนี่ยก็คือ ตั้งแต่ไตรมาส 1 จนถึงจบไตรมาส 2 นะ ตอนนี้อยู่ที่ 210.1 ยังละตามหลังอยู่เยอะพอสมควรเลยนะ จริงๆเนี่ยถ้าจะได้ 600 เนี่ย ตอนนี้มันควรจะไป 300 กิโลเมตรแล้วนะครับ แต่ตอนนี้ได้ 200 กว่านะครับ lag อยู่นิดนึง ไม่นิดนะใหญ่เยอะเลยแหละนะ ต้องวิ่งให้บ่อยขึ้น Key Result 3.2 มีน้ำหนักตัว 77 กิโลกรัม เปิดไตรมาสนี้มาด้วย 80.5 ซึ่ง มันยังสูงอยู่นะครับยังสูงอยู่แต่ว่าลดจากสัปดาห์ที่ผ่านมาคือ 81.2 นะครับ ซึ่งเป็น peak เลยในของปีด้วย peak ของปีเลย นะครับ Key Result 3.3 มีเวลาอยู่กับครอบครัวสะสม ครบ 50 วัน ตั้งแต่ไตรมาสที่ 1 จนไปไตรมาสที่ 2 ตอนนี้ทำได้ 23 วัน อันนี้ lag นิดหน่อย lag ก็คือตามหลังนิดหน่อย ท่านจะเห็นนะครับว่าหลายข้อผมทำไม่ได้ครับ แต่มันยังมีแรงจูงใจภายในเต็มเปี่ยมเลย ที่เมื่อกี้เรา relate นะ คุณรุตบอกว่า OKR teach you to fail well อะคือมันสอนให้เราแบบล้มเหลวแบบได้เรียนรู้อะหลายข้อที่ผมทำไม่ได้ ผมก็เรียนรู้แล้วก็วางแผน แล้วก็ผมเชื่อมั่นเหลือเกินว่า ถ้าผมไม่มีเขียนอะไรพวกนี้ไว้นะ อาจจะทำไม่ได้สักข้อเลยเละเทะไปหมดเลยนะครับ เขาคุณรุตบอกนี่พยายามลิงก์กับ ตอนแรกที่เล่าให้ฟังนะ บอก OKR สร้างความ engagement ใช่ไหมจำได้ไหมสร้างความผูกพันในงาน อันนี้ไม่ใช่งานนะอันนี้มันก็เป็นเรื่องส่วนตัวผมเนี่ย แต่มันทำให้ผมสนุกกับการทำอะไรหลาย ๆ อย่างนะ มันเหมือน challenge อะว่าเดี๋ยวจะดูว่าสัปดาห์หน้ามันก้าวหน้าไปถึงไหน แล้วมันก็ชื่นใจเวลามันก้าวหน้า เวลาไม่ก้าวหน้ามันก็รู้สึกมี awareness มีการตระหนักรู้ OKR is not a magic pill จำได้ไหมไม่ใช่ มันไม่ใช่ อะไรนะ ยาวิเศษก็จริงครับ มันก็ไม่ได้แก้ปัญหาได้ทุกเรื่องหรอกครับ แต่ว่าผมว่ามันก็จะเป็นเครื่องมือที่มีประโยชน์ในมุมนี้ ก็ฝากไว้นะครับ วันนี้คงประมาณนี้นะครับ โอเคครับ แล้วเราพบกันในวิดีโอถัดไปนะครับ สวัสดีครับ
The OKR Weekly: Improving Your Life and Organization.